ในนามบริษัท เอเนอร์จี้ลิบ ประเทศไทย เราเป็นผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายโซลาร์เซลล์แบบครบวงจรนะครับเพื่อครอบครัวและก็บ้านเรือนโดยเฉพาะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ สิบเอ็ด นะครับเพราะเราเชื่อว่าเยาวชนมีความที่จะต้องเรียนรู้ในส่วนของหลักธรรมะนะครับเพื่อปลูกฝังความดีเข้าไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา แล้วก็ผู้คนรอบข้างผมว่ามีความสำคัญมากนะครับในส่วนของความรู้คือการเติมเต็มปัญญานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคุณธรรมก็จะเป็นในส่วนของการหล่อหลอมจิตใจให้ดีงามผมเชื่อว่าจะทำให้จิตใจเยาวชนของเรานั้นเติบโตขึ้นอย่างมีอนาคตที่สดใสและก็เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมต่อไปครับ